เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเร้นปรารถนาที่คุณได้เขียน Zirui ตอนที่ 38 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณได้เขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ 38 ลู่ชิงตัวแทน มิงอี้หันหลังมามองและก้าวเข้าไปในกระจกบานใหญ่แต่โดยดี ลู่ชิงรีบวิ่งเข้าไปดูที่กระจกบานนั้นมันฉายภาพสถานที่ที่คุ้นเคยนั่นคือตำหนักดาราผกผัน ซึ่งในอดีตเป็นที่พำนักของปรมาจารย์หลงลู่ชิงและเฮ่อหมิงอี้ผู้เป็นศิษย์นั่นเอง
เจ้าอยากลองเข้าไปช่วยเขาหรือไม่
หญิงสาวถาม ข้าทำเช่นนั้นได้งั้นหรือ
เจ้าไม่มีสิทธิ์ช่วยเขาหากุญแจ แต่มีสิทธิ์พูดกับเขา ให้เขาออกมา ข้าจะบอกให้ว่ากระจกบานนั้นไม่มีกุญแจซ่อนอยู่
แล้วหากข้าเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ทั้งคู่แล้ว
ก็คงต้องอยู่ภายในนั้น เจ้ามีความสุขแต่มันไม่ใช่ความจริงจงระลึกไว้เสมอ มายาคือความหลอกลวง ไม่มีวันเป็นของแท้อยู่แล้ว แต่ข้าคงไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่ภายในนั้นนานเกินไปหรอก ราชันกระเรียนขาวคงโกรธหากข้าไม่ช่วย
จือเยียนขอร้องท่านอีกแล้วสินะ
เขารักเจ้า เจ้ารู้บ้างหรือไม่
หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ข้าเพิ่งจะมารู้ตัวเมื่อเร็วๆนี้ เขาดีกับข้ามากซะจนข้าละอายใจ เพราะหัวใจของข้าไม่เคยคิดเกินเลยกับเขาเกินคำว่าสหาย
พวกข้าคงต้องปลอบใจเขาไปอีกหลายปีเลยสินะ
ขออภัยด้วย
เอาล่ะ เจ้าเข้าไปในนั้นเถอะ ดึงหมิงอี้ออกมา ดูท่าแล้วเขาจะอาวรณ์อดีตเป็นอย่างมาก
ลู่ชิงก้าวเข้าไปในกระจก ร่างกายของเขาแปลเปลี่ยนไปเป็นเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อน ฝ่ามือเรียวหยาบที่ไม่ได้เห็นมานานการเดินเหินอย่างคล่องแคล่วนี้เป็นสิ่งที่ชวนให้คิดถึง หิมะโปรยปลายอยู่ตลอดไม่มีวันหยุด ลมพัดหนาวเย็นจนไปถึงกระดูกตำหนักหม่นหมองเงียบเหงา ดูแล้วช่างโดดเดี่ยวและหดหู่ มาคิดดูแล้ว เขาเก็บตัวอยู่ที่นี่ตลอดเวลาได้อย่างไรกัน ทนกินอาหารจืดชืดไม่พบผู้คน ทุกสิ่งคล้ายเป็นเครื่องทรมานตัวเอง และเป็นความผิดของเขาที่นำพาหมิงอี้มาอยู่ด้วย เขาพรากสีสันที่ควรมีในชีวิตคนผู้หนึ่งไปอย่างเห็นแก่ตัว ท่านอาจารย์ เสียงเรียกทำให้ลู่ชิงดึงสติกลับมา ท่านไปที่ใดมา ข้าแค่ไปแถวๆนี้ อาจารย์จะไปที่ใดโปรดบอกข้า ให้ข้าติดตามไปด้วย น้ำเสียงสดใสและดวงตาที่เป็นประกายทำให้ลู่ชิงนึกเศร้า เพราะในตอนปัจจุบันนั้นในตาของหมิงอี้เปลี่ยนไปเป็นหม่นหมอง ว่าแต่เจ้าเถอะ ข้าสั่งให้ฝึกดาบเจ้าทำหรือยัง ข้าไม่กล้าขัดท่านอาจารย์ข้าทำแล้วฝึกครบกระบวนท่าแล้ว งั้นหรือ ถ้างั้นก็เข้าไปในตำหนักเถอะ หิมะตกแรงเช่นนี้เจ้าจะป่วยเอา ลู่ชิงเดินนำโดยมีหมิงอี้เดินตาม เป็นอดีตที่เขาคิดถึงมากจริงๆ และเป็นอย่างที่เฟิงหยาบอก ความปรารถนาของหมิงอี้กับอดีตแห่งนี้ช่างเหนียวแน่น ยากที่จะดึงตนเองให้ออกไปได้ ลู่ชิงรินน้ำชาให้ลูกศิษย์และเรียกให้เข้ามาใกล้ๆ เขาอยากที่จะรู้ว่าหมิงอี้แอบรักเขาตั้งแต่ตอนไหน เจ้าคิดอย่างไรกับข้า ท่านเป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดของข้า และเช่นไรต่อ ท่านทำดีกับข้ามากมาย จนข้าไม่สามารถตอบแทนได้ทั้งหมด เจ้าชอบข้าหรือไม่ ข้าชอบท่านมากที่สุด ท่านดีที่สุด และเจ้าอยากครอบครองข้าหรือไม่ ลู่ชิงก้มต่ำเค้นถาม ข้า หมิงอี้อ้ำอึ้ง หากข้ากำลังจากไปหรือเป็นของผู้อื่น เจ้าจะทำอย่างไร ข้าก็จะขอติดตามท่าน หากท่านไปที่ใด ข้าก็จะไปที่นั่น เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้ากำลังเอาชีวิตตัวเองมายึดติดกับตัวข้า ข้าปรารถนาเพียงแค่ได้อยู่กับท่าน ความจริงมักโหดร้ายเสมอ ข้าไม่ได้สอนให้เจ้าอ่อนแอเช่นนี้ ในอนาคตเจ้าต้องอยู่ให้ได้โดยที่ไม่มีข้า แต่ข้าคงอยู่ไม่ได้หากไม่มีท่าน ดวงตาของหมิงอี้แดงก่ำ คล้ายจะมีน้ำตาไหลออกมา นี่เขาดูลูกศิษย์มากเกินไปงั้นหรือ เจ้าเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่กัน เจ้าอย่ารักข้าเลย แต่ข้ารักท่าน คำตอบที่ออกมาทำให้ลู่ชิงได้แต่ถอนหายใจหมิงอี้ในตอนนี้รู้จักคำว่ารักมากเพียงใด แค่ทำดีด้วยก็รักตอบแล้วงั้นหรือ และพูดไปก็คงยืดเยื้อเวลาไม่คอยท่า รู้ตัวสักทีว่าข้าในตอนนี้ตายไปแล้ว ลู่ชิงเอ่ยเสียงดังหมิงอี้เงียบไปในทันที สีหน้าและแววตาตกใจสับสน แต่หากเจ้าไม่สามารถปล่อยวางได้ ก็ผูกติดมันไว้ให้แน่นกว่าเดิม ตอกย้ำว่าข้าไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว ลู่ชิงเอ่ยและลุกก้าวออกไป ทิ้งให้ศิษย์รักนั่งก้มหน้าคุกเข่า จากนั้นตัวเขาก็กลับออกมาที่เดิม มองกลับไปที่กระจกที่ยังมีหมิงอี้นั่งคุกเข่าอยู่ ไม่รู้ว่าคำพูดของลู่ชิงจะยิ่งทำให้หมิงอี้โศกเศร้าหรือมีสติได้ หวังว่าเขาจะรู้ตัวสักที ความสุขในอดีตนั้นตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว
โชคชะตาของพวกเจ้าผูกพันกันยุ่งเหยิง
เฟิงหยาเอ่ยเสริม แต่แล้วลู่ชิงก็รู้สึกโล่งใจอีกครั้ง เพราะหมิงอี้กลับออกมาได้สำเร็จ แม้จะนั่งคุกเข่าคิดแบบนั้นอยู่เป็นเวลานานก็ตาม แต่หมิงอี้ที่กลับออกมานี้ไม่พูดไม่จากับเขาเลย ไม่แม้แต่จะสบตาเหมือนเช่นเคย หมิงอี้ยังคงเข้าไปในกระจกมายาและตามหากุญแจอย่างมุ่งมั่น สถานที่ที่เขาได้พบเจอล้วนแต่มีหลงลู่ชิงอยู่ในทุกๆที่ เฮ่อหมิงอี้ยึดติดกับหลงลู่ชิงจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้ และยิ่งทำให้ฉุกคิด หากเขาที่กำลังจะกลายเป็นเทพเซียนและต้องจากไปหมิงอี้ก็อาจจะเป็นคนดึงแก่นพลังวิญญาณเพื่อครอบครองกักขังไม่ให้ไปไหนก็เป็นได้ และยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าหากหมิงอี้ไม่ปล่อยวางเช่นนี้ คงต้องเก็บร่างของเขาไว้ที่ไหนสักที่เป็นแน่ และหากจะให้คาดเดาต่ออีกนั่นก็คือหมิงอี้แบ่งพลังครึ่งหนึ่งของตนเองมอบไว้ในร่างไร้วิญญาณเพื่อเก็บรักษาให้คงอยู่ ผลข้างเคียงของการทำเช่นนั้นคือ ปราณอย่างวิสุทธิ์พลุ่งพล่านในตัวเติมเต็มส่วนที่หาย จึงทำให้หมิงอี้มีอาการตัวร้อนอยู่ทุกคืน และเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หมิงอี้ไม่ใช้วรยุทธ์ในการปราบปีศาจนั่นเพราะอาจยิ่งทำให้ปราณอย่างวิสุทธิ์ปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิม และที่เห็นว่าพลังไม่เต็มเปี่ยมเหมือนเช่นเดิมก็เพราะว่า เขาต้องคอยแบ่งพลังให้กับกายหยาบนั่นอยู่เสมอ นั่นเป็นเหตุผลของการหายตัวไปในทุกๆ60 วัน ลู่ชิงมือสั่นหนัก เขาไม่รู้ว่าควรรู้สึกอะไรในตอนนี้ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามา คนดีใจ เสียใจหรือโกรธ และเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อ ถึงจะทำให้หมิงอี้ยอมบอกที่ซ่อนของร่างจริง หากเขาบอกว่าเขาคือหลงลู่ชิง แล้วหมิงอี้ยังคิดที่จะอยากจะครอบครองตัวของเขาไว้อยู่ ที่ทำมาคงสูญเปล่า ในที่สุดหลังจากที่เข้าไปค้นหากุญแจภายในกระจกมายาร่วม10 บานหมิงอี้ก็หาเจอจนได้ และทำให้เราออกมาพ้นเขตแดนหมื่นลักมายาได้หมิงอี้ไม่พูดอะไรต่ออีก ลู่ชิงก็ไม่รู้ว่าหมิงอี้คิดอะไรอยู่กันแน่ และการที่เขาพูดแบบนั้นมันส่งผลอะไรบ้าง พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันยิ่งทำให้สับสน เขาไม่เข้ามาใกล้ ไม่ดูแลอย่างที่เคยทำ ในห้องนอนของโรงเตี๊ยมนั้นมีเพียงลู่ชิงที่นอนอยู่อย่างโดดเดี่ยว เขาหงุดหงิดกับความคิดของตัวเอง หัวใจเจ็บปวดแปลกๆ มันไม่ใช่พิษหัวใจเยือกแข็ง แต่เป็นอาการของคนไม่สมหวัง ลู่ชิงอยากให้หมิงอี้ทำดีกับเขาเช่นเดิม แต่พอมานึกดูแล้วคนที่หมิงอี้รักคือหลงลู่ชิง ไม่ใช่ไปลู่ชิง ที่แล้วมา เขาเป็นเพียงแค่ตัวแทน เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 38 นะครับ แต่อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าหมิงอี้แบบไม่ยอมปล่อยวางอยากครอบครองอยู่ก็คือทำอย่างที่ในนิยายว่า ทุกๆ60 วันก็ซ่อนร่างไว้แล้วก็แบ่งพลังเหรอ มารอดูนะครับว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงต่อนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Zirui ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแปว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด